ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อหลินนะคะ กนกกรประสงค์ธนกิจนะคะ เป็น Co-founder แล้วก็ CEO ของ Davoy Tech นะคะ โดยที่บริษัทเราก็เป็นบริษัทให้คำปรึกษา แล้วก็รับทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Data แล้วก็ AI นะคะ โดยที่ประสบการณ์ทำงานของหลินก็เคยทำมาทั้งแบบ online marketing เคยเป็น Business Intelligence Manager ให้กับทาง dtac นะคะ แล้วก็ ทำเป็น Analyst ให้กับหลายที่นะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้จะมาในฐานะนายจ้างเนาะว่าในฐานะเราที่มองหา Data Analyst อยู่ เราอยากรู้หรือเราจะเลือกคนแบบไหนนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเตรียมตัวได้นะคะว่าการที่เราจะไปเป็น Data Analyst เนี่ยเราจะสมัครงานแบบเนี้ยเราต้องมีอะไรบ้างนะคะ เรียนคอร์สนี้เราได้อะไรนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะว่าถ้าคุณจะไปเป็น Data Analyst วันนี้คุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ รวมไปถึงระยะยาวถ้าวันนี้ได้งาน Data Analyst แล้วนะคะ อนาคตเป็นงานอะไรได้บ้างนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับใครนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับนักศึกษาจบใหม่ นิสิตจบใหม่นะคะ ที่อยากทำงานด้าน Data Analyst นะคะ รวมไปถึงคนที่มีประสบการณ์ทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าเฮ้ยมองหาว่าอยากเปลี่ยนสายงานมาเป็นสายงาน Data Analyst ต้องทำอย่างไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกกันในคอร์สนี้ค่ะสำหรับคอร์สนี้ได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยคือจะมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นนะคะสำหรับการเป็น Data Analyst นะคะว่าเฮ้ย Data Analyst ต้องทำงานอะไรบ้างนะคะ เรซูเม่ที่ดีนะคะ ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่ hiring manager มองหาอยู่นะคะ การหางาน การเตรียมเอกสารสมัครงานมีอะไรบ้างนะคะ รวมไปถึงเทคนิคการสัมภาษณ์หรือ case study นะคะ การเตรียมตัวสัมภาษณ์ การเลือกเนาะสมมติได้ offer มาแล้ว เราจะเจรจาเงินเดือนหรือผลประโยชน์ยังไงนะคะ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วในระยะยาวตัวอาชีพ Data Analyst เนี่ยสามารถไปต่อได้แบบไหนบ้างนะคะ